ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนอุตสาหกรรมใดนะครับก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการประหยัดพลังงาน แล้วก็รักโลกมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงโมเดิร์นเทรดครับห้างค้าปลีกขนาดใหญ่เองก็ให้ความสำคัญเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นห้างค้าปลีกรายไหนเจ้าใดนะครับ ติดตามได้จากคุณวิทินำนาหิมกับวิธีการประหยัดพลังไฟฟ้าของเขาเลยครับ
พลังงานทางเลือกที่กำลังเป็นเทรนด์รักโลก เป็นที่มุ่งหวังของหลายองค์กรที่พยายามปรับเปลี่ยนหรือผสมผสานเพื่อลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และที่มินิสโตร์แห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งที่นำเอานวัตกรรมพลังงานทางเลือกเข้ามาใช้ จุดเด่นของที่นี่เขาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์รอบๆ store และบนหลังคา เรียกได้ว่าเป็นฟาร์มโซลาร์เซลล์เลยครับ สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า และนำแสงธรรมชาติไปใช้ใน store ทั้งกลางวันและกลางคืน
ที่เห็นนี้ก็คือเขาเรียกว่าโซลาร์ฟาร์มนะครับ ปกติเราพูดถึงฟาร์มก็คือการแหล่งที่ผลิตอาหารให้กับให้กับคนในโลก แต่ว่าฟาร์มนี้ผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ก็เป็นพื้นที่ใหญ่มากฮะ ก็คือในประมาณหนึ่งไร่กว่าๆ
ขณะที่กังหันลมเป็นกังหันลมแบบ low speed สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าในจุดที่มีค่าต่ำๆประมาณ สอง เมตรต่อวินาที ซึ่งเจ้ากังหันตัวนี้ถือว่าผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากกว่ากังหันลมทั่วไป และใช้ระบบแสงไฟฟ้าด้วยหลอด แอล อี ดี ซึ่งจะให้แสงสว่างมากขึ้น แถมประหยัดไฟฟ้ากว่าหลอดประเภทอื่นอีกด้วย ส่วนผนังลายๆที่เห็นนี้เป็นผนังดินคลายความร้อนประเภทอัดแข็ง thermal mass ช่วยป้องกันความร้อนจากภายนอกรวมทั้งควบคุมอุณหภูมิภายในให้คงที่ พอมาดูด้านข้าง store เขามีบ่อน้ำเก็บกักน้ำฝนเพื่อรองรับน้ำฝนมารีไซเคิล ช่วยประหยัดน้ำที่ใช้ใน store ในส่วนที่นำไปรดน้ำต้นไม้และชักโครกในห้องน้ำ บริเวณลานจอดรถก็ไม่ธรรมดาครับ ถ้าสังเกตดีๆ พื้นผิวจะมีรูพรุน เพราะเป็นพื้นที่คอนกรีตลดความร้อน น้ำสามารถผ่านลงไปข้างในได้นอกจากนี้ยังมีกระบวนการผลิตไบโอก๊าซ นำเศษอาหารที่ย่อยสลายได้มาหมักในระบบไบโอแก๊ส ผลิตเป็นก๊าซชีวภาพใช้ทดแทนก๊าซ แอล พี จี เพื่อบริการหุงต้มน้ำร้อนใน store ได้
นี่คือนำเศษอาหาร
อ่ามาบดก่อนมาบดให้เป็นเศษเล็กครับผมให้เศษเล็กๆชิ้นส่วนเล็กๆเพื่อมันจะได้ย่อยสลายได้ง่ายจุลินทรีย์มันจะได้ย่อยสลายได้ง่ายแล้วบดเสร็จแล้วก็ ทำการเปิดวาล์วครับผมแล้วก็เทอาหารใส่กันมาในนี้ครับผม
ขณะที่ผู้บริหารห้างเทสโก้โลตัสเล่าว่าทั้งหมดนี้บริษัทใช้งบประมาณกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท มีเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคาดว่าจะใช้ช่วงเวลาคืนทุนทั้งหมด สิบแปด ปี
อันตัวพลังงานทดแทนเนี่ยปัจจัยหลักคือเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีจะจะจะพัฒนามากขึ้นแล้วก็จะถูกลงเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วทุกวันแรกครั้งแรกที่โทรศัพท์มือถือออกมานะครับสมัยก่อนผมยังใช้ที่เขารุ่นกระดูกมาตั้ง สองสามหมื่นบาทนะครับตอนนี้เนี่ยวันเทคโนโลยีดีมากแล้วก็ราคาถูกลงเยอะมากอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปครับผมเชื่อว่านวัตกรรมต่างๆเทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ที่เราเห็นว่ามีราคาสูงในการสร้างอาคารสีเขียวมีราคาสูงในการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยต่อไปจะถูกลงแล้วก็จะอาจจะทุกๆบ้านต้องมีโซลาร์เซลล์ใช้กันเองเสียก็เปลี่ยนเสียก็ซ่อมใหม่ทำได้ง่ายๆเลยฮะ
สำหรับมินิสโตร์ปลอดคาร์บอนนี้ถือเป็นแห่งแรกของเอเชีย ตั้งอยู่ที่ตลาดโลตัสสาขาบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มีพื้นที่กว่า สี่ ไร่ นับว่าเป็นสถานที่ทดลองเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งสามารถต่อยอดได้ และนี่ก็คือนวัตกรรมนำร่องนะครับในเรื่องของพลังงานทดแทน ซึ่งเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทุกคนสามารถร่วมสร้างกันได้นะครับ และหวังว่าจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้าได้อย่างดีในอนาคตครับ สุทธินันท์ประถมพันธ์ถ่ายภาพ วุฒินันท์นาหิม เนชั่นทีวี รายงานครับ
เนี่ยพอกลับจากที่ห้างนี้คุณวุฒินันท์เนี่ยช้อปปิ้งมาได้เยอะเลย
จริงเหรอฮะ
ใช่เนี่ยกำลังเดินเข็นกระเช้าเลย
เลือกซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยนะ
อ่า อ่ามาต่อกันที่ Marketing กวนค่ะ วันนี้เป็นตอนของทัวร์จักรยานสีเขียวรอบเมืองกรุง คุณเคยไปปั่นหรือยัง
ยังเลยว่าจะไปอยู่
ต้องลองนะเขาบอกว่าตอนนี้ฮิตมากเลย เกี่ยวกับ Marketing ยังไงติดตามได้ในช่วงนี้นะคะเราสองคนและทีมงานลาไปเลยนะคะ
อื ม ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซื้อจักรยาน ซื้อจักรยาน
ซื้อแล้ว
นะ
ซื้อแล้วแต่เป็นบีแต่เป็น
mountain bike หรือแบบไหน
บี เอ็ม เอ็กซ์
ฮะ
แต่เป็น บี เอ็ม เอ็กซ์
เฮ้ยของผมนะครับ mountain bike
ผมชอบ ขี่งาน บี เอ็ม เอ็กซ์ แล้วแล้วข้างหลังมีที่ยืนเท้าไล่ผู้หญิงนักศึกษามาจับไหล่ แล้วก็ขี่ไปด้วยกัน
นะ อุ้ย
ลื่นลมแม้ไร้ลมลัน
ผม ฮะ
ลื่นลมแม้ไร้ลมลัน
ทำไมต้องขี่หลัง
เอ้าก็การที่ผู้หญิงเขาอยู่หลังแล้วแล้วเขาเอามือจับไหล่เราเนี่ยลมพัดใส่หน้าเขา
ทำไมต้องขี่หลัง
การขี่หลังเป็นสิ่งที่ดี
ทำไมต้องขี่หลัง
ที่อาจารย์ที่อาจารย์ชอบทำไง
ผมรู้แล้วล่ะทำไมต้องขี่หลัง
ที่อาจารย์ชอบทำบ่อยๆไง
จริงๆล่ะคุณปิด มันไม่ใช่ผู้หญิงอะขี่หลังหรอก
ผู้หญิงขี่หลัง
ผู้ชายขี่หลังมั้ง
ไม่ชอบไม่ชอบผมไม่ชอบผู้ชายขี่หลังแต่ถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยไม่แน่
เฮ้ย
ถ้าอาจารย์มาขี่หลังผมเนี่ยหลังผมหัก
เฮ้ย เออ
เพราะว่าอาจารย์ตัวเท่าหมี
มันมีทัวร์จักรยานเกิดขึ้นสมัยก่อนต้องยอมรับว่าผู้ว่าท่านเป็นคนที่มีสายมีวิสัยทัศน์นะสร้างทีมจักรยานสีเขียวขึ้นและให้การท่องเที่ยวเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับเอ้ในโดยเฉพาะในกทมเนี่ยนะครับ
ช่วยอะไรได้ขี่ยานสีเขียวโลกจะดีขึ้นเหรอหรือเราจะตอแหลขี่ยานสีเขียวแล้วดีขึ้นยังไง
อ้าว อ้าวหนึ่งนะครับเขาได้เห็นอะไรที่ช้าลงได้ได้สัมผัสในจุดที่เขาไม่ได้สัมผัสได้เข้าซอกซอยในส่วนที่ปกติไม่ได้เข้า
รถชนตายเปล่า
ไม่มีทางและเข้าแล้วก็ได้ไปกินอะไรในเรื่องของชาวท่านและเป็นเรื่องของวิถีชีวิตชาวบ้านตรงนี้ผมเห็นด้วยอย่างเต็มที่เลยทีนี้ประเด็นพวกแอร์นะพวกโรงแรมต่างๆเริ่มตั้งขึ้นแล้วนะครับแล้วตั้งเคาน์เตอร์ของตัวเองแล้วเกิดเป็นทัวร์อีก circuit หนึ่งเลยนะครับที่แข่งกับทัวร์ของกทมจักรยานสีเขียวซึ่งยิ่งดีหนักเข้าไปอีกทำให้เรื่องอะไรครับเรื่องเทรนด์ของโลกที่เป็นเรื่องของจักรยานเนี่ยกลับมาเป็นเรื่องของการใช้เนี่ยนะกับวิถีชีวิตของคนไทยแล้วเกิดการพัฒนาเรื่องวัฒนธรรม
มันเป็นแค่ emotional marketing หรือมันเป็นแค่ฟังก์ชันจริงๆ
ผมว่ามันประกอบกันหลายเรื่องนะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเป็นเรื่องของอะไรหลายๆเรื่องด้วยซึ่งตอนนี้นะครับมันมีทัวร์ตอนนี้เราไม่ได้พูดถึงทัวร์หากินแล้วนะครับเป็นทัวร์ที่เกิดขึ้นในกลุ่มพวกนักจักรยานซึ่งตอนนี้โตขึ้นมาเรื่อยๆอย่างทุกวันคืนวันพุธวันศุกร์เนี่ยเขาจะออกกันที่ลานพระรูป แล้ววิ่งกันรอบกทมเลยนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเริ่มที่บางนาตราดตรงหัวถนนเนี่ยนะครับพระรามสอง
เห็นแล้วมีเยอะ
โอ้ที่บางนาตราดเนี่ยเขาขับทัวร์กันไปไหนนะฮะไปชลบุรีแล้วกลับนะครับส่วนที่บางไอ้ตรงพระรามสองเนี่ยนะครับเขาไปไหนเขาไปอัมพวาแล้วกลับนะขับห้าชั่วโมง
ถ้าเป็นอาจารย์ปีเตอร์กันทำบ้างอ่ะสมมติออกทุนให้อาจารย์ปีเตอร์กันอยากขับตรงไหนถึงตรงไหน
ผมไปอยู่แล้ว ตอนแรกนะครับผมก็กะว่าจากสุขุมวิทจะวิ่งไปเยาวราชซะก่อน
โอ้ยรถติด
ไม่มีทางกลางคืนสบาย
ขับกลางคืนใช่ไหม
ขับกลางคืน
งั้นอย่างนี้ผมเสนอเลยว่าเดี๋ยวผมออกทุนให้อาจารย์ปีเตอร์กันก็ต้องหาจุดขายกับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดว่าออกทุนให้เอาตังค์มาก่อน
ต้องออก
ไม่เชื่อ
ต้อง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 ออก
ไม่เชื่อคนอย่างคุณเบี้ยมาหลายหนแล้ว
ต้องออกไอเดียก่อน
เอาไอเดีย
ขับรถไปนำหน้าผม
ไอ้ผมเป็นคนออกไอเดีย
ขับรถไปนำหน้าผมจักรยาน แล้วก็จอดกลางถนนแล้วก็ร้องเพลงมาริวันร้องว่าร้องว่าร้องเพลงมาริวันร้องว่ายืนอยู่กลางลมฝนรถชนตายห่า
ฮะ